กรณีการตัดสินใจที่อาจเปลี่ยนแปลงกระบวนการการเมืองไทย คณะกรรมาธิการ กมธ.ที่ประชุมเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีได้ลงมติในเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นกระบวนการสำคัญที่อาจมีผลกระทบต่อการเมืองในอนาคต ในการประชุมนี้กมธ.ได้ลงมติให้ตัดสินใจตามมติ สองห้าหกหนึ่ง ว่า จะให้มีเพียงกมธ.ที่จะยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยไม่ต้องมีสภาร่างรัฐธรรมนูญ สสร อีกต่อไปนี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่อาจกระตุ้นให้เกิดการโต้แย้งความเห็น แต่ที่น่าสนใจคือการลงมตินี้ได้เสนอว่ากมธ.จะรับฟังความคิดเห็นของประชาชน และรัฐสภาจะเป็นผู้คัดเลือก ซึ่งเป็นกระบวนการที่อาจเปิดโอกาส ให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้น แต่ก็อาจเป็นประเด็นที่เป็นเรื่องร้อนในการกำหนดวิธีการคัดเลือกนั้น นายพริศ วัชรสินธุผู้ให้สัมภาษณ์ในวันนั้นกล่าวว่าการคัดเลือกกมธ.ยกร่าง รัฐธรรมนูญ จะต้องมีการประชุมอีกครั้งเพื่อหารือ ซึ่งจะเป็นกระบวนการที่ต้องตระหนักในการตัดสินใจการเปลี่ยนแปลงนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการการเมืองที่แตกต่างจากนี้เป็นต้น และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนอาจพลาดการตัดสินใจนี้อาจมีผลกระทบต่อการสร้างร่าง รัฐธรรมนูญในอนาคต ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญต่อการพัฒนาประเทศ การเปลี่ยนแปลงกระบวนการนี้อาจเป็นประโยชน์ หรือเป็นเด่นที่ต้องระวังคุณคิดอย่างไร อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น